ด้วยนะ มาแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาเร็ว เดี๋ยวจะมาสร้างบ้าน Minecraft กันนะคะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน1.2.0 นะจ๊ะ โอเค ผักขมาเจ็ดเจียวจตุรอน โอเค ทำไมช้าจังนี่ เอ มาแล้วก็ได้เลย